โรงเรียนบ้านโคกระเวียง ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลขุนหาญศรี วัดโคกระเวียง สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยนายอำเภอขุขันธ์ อนุญาตให้จัดตั้ง อาศัยศาลาวัดบ้านโคกระเวียง เป็นสถานศึกษา เกณฑ์เด็กบ้านพยอม บ้านโพน้อย และบ้านโคกระเวียงเข้าเรียน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปัจจุบันอยู่ในกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บุคลากรโรงเรียนบ้านโคกระเวียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน โดยการบริหารจัดการของนางเนตรภาสารวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกระเวียง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ผลการพัฒนาความยั่งยืนของโรงเรียนดีประจำตำบลตามมาตรฐานตัวชี้วัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้ ด้านนักเรียน นักเรียนเป็นคนเก่ง นักเรียนปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาตามเกณฑ์มาตรฐาน ผลการสอบ โอ เน็ต และ เอ็น ที อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ มีทักษะด้านเทคโนโลยี ทักษะการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ นำความรู้บูรณาการ สร้างชิ้นงาน มีทักษะในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์เช่น ภาษาอังกฤษ ปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการ นักเรียนมีความรู้ความสามารถงานอาชีพ มีเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ได้เรียนรู้ผ่านโครงงานและหน่วยงานอื่นๆ และสร้างผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้งานอาชีพ นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี มีการดูแลสุขภาพ ออกกำลังกาย มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ ปราศจากสารเสพติดให้โทษ ด้านครู ครูมีความเข้าใจในหลักสูตร มีการวิเคราะห์ ประเมินผล พัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น มีการวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพื่อการดำรงชีวิตและอาชีพ การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สอดแทรกคุณธรรม มีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย วิเคราะห์สภาพปัญหากำหนดทางเลือกหรือนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน ครูมีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งด้าน ไอ ซี ที และภาษาอังกฤษ ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม นำเป้าหมายและนโยบายของโรงเรียนดีประจำตำบล มากำหนดเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานการศึกษา นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศใช้ในการบริหารจัดการ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการอย่างเป็นรูปธรรม ตามเป้าหมายของโรงเรียนดีประจำตำบล จัดทำแผนนิเทศอย่างชัดเจน ประชุม สรุปผลการนิเทศอย่างต่อเนื่อง ด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ บริเวณโรงเรียน ร่มรื่น อาคารเรียน อาคารประกอบ สะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม ห้องเรียนห้องปฏิบัติการ สะอาด เรียบร้อย ห้องน้ำ ห้องส้วม สะอาด นักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาด โรงเรียนมีกิจกรรม อนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม อาคารเรียน อาคารประกอบ สนามเด็กเล่น มีความแข็งแรง ปลอดภัย ไม่มีมุมอับที่เป็นแหล่งมั่วสุม โรงเรียนปราศจากสารเสพติดและอบายมุข มีการรณรงค์ปลูกฝังจิตสำนึก ทักษะการทำงาน และต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนมีห้องสมุดที่มีหนังสือเพียงพอ มีห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ตามบริบทของโรงเรียน มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ พร้อมสื่อ เทคโนโลยี มีระบบอินเทอร์เน็ตฟรีที่ได้รับการสนับสนุนจาก ทรี บรอดแบนด์ มีสถานที่เรียนรู้งานอาชีพครบวงจร มีภูมิปัญญาท้องถิ่น วิทยากรภายนอก ปราชญ์ชาวบ้าน มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น แปลงเกษตร การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ไข่ มีสนามกีฬาสำหรับนักเรียนและชุมชน ด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน การวางแผนโดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาร่วมกับโรงเรียน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมของโรงเรียน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการพัฒนาด้านวิชาการและวิชาชีพ
แห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมั่นคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มั่นคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำ